ไหมคะ ไปนั่งที่เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าที่เล่นไปหมายถึงอะไร เดี๋ยวเราจะ ส่วนผู้ใหญ่จะสวดมนต์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะไปเรียนทำอาหาร เดี๋ยวอาจารย์บอกก่อนค่ะ เดี๋ยวนี้จะแจกในนี้แหละ ยายใส่หมวกแดงมาทำบุญนะยายนะ <laughs> แกล้งยายดูสิ ไม่รู้ว่าจะได้บุญได้บาปไหมกลับไปเนี่ย อ้าวไหนใครวาดรูปอะไรบ้าง ถามคำถามหนึ่ง เวลา 11 นาฬิกาพระร้องเพลงอะไรคะ แกงพระแกงเจ้านี่ไม่วิน พระร้องเพลงอะไรคะ yes เก่งมาก อย่าลืมฉัน อย่าลืมฉัน
อย่าลืมฟีฟ่า
ไหนใครวาดรูปสามเหลี่ยมคะ สามเหลี่ยมดูนะคะโอเคมานี่สายนา สามเหลี่ยมนะคะเขาบอกว่า เป็นคนคล่องแคล่วนะคะ กระตือรือร้นใจร้อนทำงานรวดเร็ว ไม่ชอบการรอคอยถูกไหม แม่นไหมชอบพูด มากกว่าทำ พูดมาก พูดมาก สี่เหลี่ยมค่ะสี่เหลี่ยมยกมือ สี่เหลี่ยมยกมือ โอ้ยดูนะคะว่าเราสวยอย่างนี้เราดูจะเป็นยังไง ส่งสายตาปิ้งปิ้งปิ้งอะไร เป็นคนสุขุมมั่น คนนะคะ คนหนักแน่นมองโลกในแง่ของความคิดและการกระทำเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความอดทนสูง นะคะ แต่คนพวกนี้บางครั้งพูดแล้วไม่ทำผิดกับพวกเมื่อกี้พูดมากกว่าทำอันนี้พูดแล้วไม่ยอมทำ กลับกันสงสัยต้องไปอยู่ด้วยกัน สี่เหลี่ยมคางหมูมีไหมคะ ได้วาดไหมอ๋อสี่เหลี่ยมคางหมูมีนะคะ เป็นคนที่รักความสะดวกสบาย ค่อนข้างเฉื่อยชา เขาว่านะไม่ใช่อาจารย์ว่านะ ตัดสินใจช้า ตัดสินใจไม่แน่นอนนะคะ เขาบอกนะเป็นคนทำอะไรช้า วงรีวงรีวงรีมีใครวาดไหม คนแก่ไม่มีใครวาดวงรีเลยเหรอโอ้มีอยู่คน วงรีเป็นคนที่มีความรู้สึกเร็วจะดำเนินชีวิตมีบทบาทมีวิธีการก็มีขั้นมีตอนในการทำงาน ชอบคุยว่าจะทำอุ้ยนั่นก็อยากจะทำไอ้นี่ก็อยากจะทำแต่รอก่อนนะเดี๋ยวไปทำ <laughs> อันนี้บอกรอก่อนยังดีอันนั้นพูดแล้วไม่ทำอันนั้นทำแล้วไม่พูดแต่อันนี้บอกรอก่อนแล้วจะทำ ต้องใครต้องถือว่าต้องมาอยู่วัดด้วยกันเนาะต้องมาอยู่วัดท่าฮ่อด้วยกัน วงกลมมีไหมคะ วงกลมเยอะ วงกลมเป็นคนที่มีความริเริ่มสร้างสรรค์หัวสมองดีที่สุดในบรรดาที่วาดรูปทั้งหมดนะคะวงกลมเป็นคนที่มีความริเริ่มสร้างสรรค์เขาบอกว่าได้รับพรจาก ฟ้าประทานพรให้ในส่วนของชีวิต นะคะ มีความคิดแปลกๆไม่เหมือนใครมีอารมณ์ขัน ทั้งคำพูดและการกระทำรวมแล้ววงกลมดีที่สุดในนี้อ้าวของเด็กๆมั่ง ภูเขาใครว่าภูเขา เยอะไหมอ่ะ วาดลูกใหญ่ไหมคะ วาดภูเขาลูกใหญ่ไหม เออนั่นน่ะอุปสรรคมากเลยอ่ะ โอ้ยนึกว่าจะดี เขาบอกว่าภูเขาหมายถึงอุปสรรคหนูวาดยิ่งใหญ่ยิ่งอุปสรรคเยอะ สาธุเด้อเจอซะเยอะเชียว ดวงอาทิตย์ใครว่าดวงอาทิตย์เยอะอยู่ใครว่าสองดวงใครว่าสองดวงมีนะ คุณครูหรือใครว่าสองดวง ดวงใหญ่ดวงเล็ก โอ้อันนี้ดีพระอาทิตย์เขาบอกว่าเนี่ยดวงดีเป็นคนมีอำนาจวาสนา ดวงใหญ่ยิ่งวาสนาเยอะ รับไม่ไหวแล้วเนาะกลับบ้านเถอะรับไม่ไหววาสนาเยอะ ใครวาดบ้านคะ บ้านเล็กบ้านใหญ่ ฮะ บ้านใหญ่เหรอ บ้านเล็ก บ้านเขาบอกว่าหมายถึงอนาคตที่เราจะร่ำรวย ถ้าหลังใหญ่ก็จะรวยมากหลังเล็กก็จะรวย ถูกใจไม่ถูกใจ เดี๋ยวเชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถนนคะถนนมีคนวาดไหม ถนนเหรอ ถนนเขาบอกว่าชอบออกจากบ้านแล้วชอบไปแสวงหาเส้นทางใหม่ๆคือชอบไม่ชอบอยู่บ้านชอบไปเรียนรู้สิ่งใหม่ทั้งที่ไม่มีความหวังว่ายังจะไป เพราะฉะนั้นถนนเป็นเรื่องของความคดเคี้ยวของชีวิตนะคะเด็กๆที่ว่าถนนต้องระวังเรื่องการใช้ชีวิต ตัดสินใจผิดๆเลยทำงานธุรกิจนะ สระน้ำมีไหม สระน้ำเป็นคนมีเมตตานะลูก โหนี่สงสัยจะไม่แม่น ก็บอกแล้วก็เขาว่ามาไม่ใช่อาจารย์ว่า เป็นคนมีเมตตานะคะเพื่อ ช่วยเหลือเพื่อนชอบช่วยเหลือเพื่อน อ้าวต้นไม้มีไหม ต้นไม้ใหญ่แสดงว่าเป็นคนนิสัยดีคนจะมาพึ่งพิง เป็นคนที่เพื่อนรักอะพูดง่ายๆ อ้าวงู เห็นไหมว่างูด้วยนี่ ใครว่าเท่าหัวงู ข้างหลังมีเท่าหัวงู นะ ศัตรูเยอะนะลูก โอ้ยแต่ว่าผู้หญิงตั้งใจฟัง เป็นคนที่มีศัตรูเยอะมากว่ะ ใครวาดเป็ด นั่นน่ะ เป็ดเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความสุข จะมีชีวิตคู่ที่ดีและยั่งยืนตลอด ทีนี้นะคะอาจารย์ก็เล่นจบส่วนนี้เพื่อเดี๋ยวคุณกอบจะได้ส่วนหนึ่งนะคะส่วนเด็กๆนะคะคุยกับคุณครูไปแล้วส่วนหนึ่งจะไปเรียนทำผม อาจารย์บอกข่าวดีให้ได้ช่างเสริมสวยหญิงที่นี่อีกคนละ เมื่อเช้าสองคนกับพี่พิญญาไปวางแผนเป่าให้เขาหายเจ็บเพื่อจะเอาเขามาช่วยตัดผมนี่แหละเขาบอกว่าเขาหายเจ็บแล้วจะตัดผมแทนอาจารย์จะไปสอนทำอาหาร นะคะ ฝากไว้นิดนึงนะคะลูกทั้งคุณครูทั้ง ป้าป้ายายๆนะคะ ฝากในส่วนที่ว่าลูกหลานให้เข้าวัด คุณครูฝากไว้เลยนะคะคุณครูโรงเรียนบ้านทรายขาว เราจะเป็นยังไง AEC จะเปิดยังไงเราอย่าลืมศาส นาและวัฒนธรรมไทยต้องให้เขามาอยู่กับเราไม่ใช่เราเปลี่ยนไปอยู่กับเขา เพราะว่าวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่งดงาม เราต้องรักษาอนุรักษ์ไว้นะคะ คือทำยังไงก็ได้ให้เขามาศรัทธาในตัวเราแล้วมาอยู่กับเราไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนแปลงเพื่อไปอยู่กับเขา ในส่วนของบุญ อาจารย์ฝากไว้เลยนะลูกฝากคุณครูไว้หน่อยนะคะถ้าเอาเด็กๆเข้าวัดให้เขาติดตัวมาบาทหนึ่งก็ได้ บาทหนึ่ง2 บาทก็ได้ ฝึกให้ให้ทานนะคะ เพื่อฝึกในการให้พอฝึกในการให้เข้าวัดทุกครั้งให้ไปบาทนึงให้ไป2 บาทให้ไป5 บาทแล้วแต่เราเสร็จแล้วจิตที่เราเห็นแก่ตัวมันจะลดลง มันจะมีจิตที่ใจบุญเป็นกุศลทำทานมากขึ้น ก็ฝากเท่านี้แล้วในส่วนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าที่มาที่นี่เพราะหนึ่งศรัทธาในตัวหลวงพ่อท่านพูดวันนั้นอาจารย์ก็นั่งน้ำตาจะไหลท่านว่าท่านหนีไป3 เตื้อแล้วอาจารย์ก็คิดในใจอย่างเมตตาว่าโอ้หนีทำไมแค่3 ครั้ง ทำสกอร์ไม่ดีเลยอะ <laughs> สถิติยังไม่ดี <laughs> ว้าวเล่นค่ะ คือ เป็นคนมีบุญที่ได้พระดีนะคะ พระนะคะเขาบอกว่าเราสวดมนต์หรือว่าทำทานบทสวดแผ่เมตตาอะไรก็ช่างอะ มันไม่ใช่อยู่ตัวบุคคลอยู่ที่ตัวพระธรรม เราสวดมนต์ทุกวันนี้มันอยู่ที่ตัวพระธรรมมีอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์พม่าอาจารย์โอเอนก้า ท่านเป็นคฤหัสถ์ท่านเป็นฆราวาสเนี่ยค่ะแต่ท่านสอนธรรมะทั่วโลกเลย เขาบอกว่าคนที่ปฏิบัติจริงๆปฏิบัติที่ตัวพระธรรมไม่ใช่ไปยึดว่าพระไม่ดีอะไรไม่ดีแล้วเราไม่ทำ เราทำเพื่อดีกับชีวิตเรา ทีนี้สุดท้ายนี้ขอให้อาจารย์ดร.มากล่าวอะไรนิดนึง เดี๋ยวตอนท้ายนะคะจะให้ชาวบ้านผูกข้อมือให้แล้วก็ร่วมร้องเพลงกับครูที่โรงเรียนในเวลา3 โมงเนาะนะคะ3 โมงเดี๋ยวพี่พิญญาจะไปตัดผมแบ็คเขาแบ่งกันนะ แถวนี้นะคะหากินกันแถวนี้ค่ะไม่ไปไกล อาจารย์ดร.ค่ะ
ครับก็ขอกราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ ก็ขอ สวัสดี พ่ออุ้ยเนี่ยแม่อุ้ย วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่เห็น พ่ออุ้ยแม่อุ้ยกับพร้อมทั้งเด็กๆนะครับมีความสุขสนุกสนาน ก็วันนี้ก็ได้นำของมาตามที่รับปากว่าจะนำหนังสือมาถวายหลวงพ่อนะครับเป็นหนังสือสวดมนต์100 เล่มแล้วก็หนังสือกรรมฐาน50 เล่มแล้วก็สรุปก็เป็นหนังสือนะครับหนังสือนี้ก็ได้มาจาก ลูกศิษย์ลูกหาที่เรียนกับผมนะครับก็เขาว่ายินดีที่จะมาร่วมแล้วก็บอกว่าอนาคตอาจจะมาอีกนะครับให้ความเป็นกำลังใจ แต่ว่าเป็นไปบ้างมาเยี่ยมมาเยียนกันเห็นว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีความสุขนะครับผมอยากให้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้วันพระเข้าวัด ผมเองเพิ่งเดินทางกลับมาจากเชียงตุงพม่านะครับผมไปแล้วประทับใจมากกว่าภาษาจังหวัดอีก เขามีการสวดเขามีการเทศน์มหาชาติ 48 ชั่วโมง นะครับเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก พระเณรขึ้นเทศน์ 56 รูปโยมอยู่กัน 48 ชั่วโมง คนไหนง่วงก็นอนตื่นนอนแล้วก็ฟังต่อ นะครับฟังกันทั้งวันทั้งคืนผมไปวัดหนึ่งว่ารถจอดเต็มวัดเลยครับแต่ไม่มีเสียงอะไรเลย เลยขึ้นไปบนศาลามีคนนั่งปฏิบัติธรรมอยู่100 คน นะครับเงียบกริบไม่มีเสียง ไปอีกวัดหนึ่งนักเรียนเป็นเณร ท่องหนังสือกันเสียงซัดมาเลยครับ เสียงแบบท่องกันอย่างสนุกสนานมากแล้วก็ที่ฝากไปเป็นว่าพอถึงเวลาโคเคาะระฆังแก้งเดียวครับเหมือนชัดดาวเลย เสียงที่มันดังทั้งวัดเนี่ยมันเงียบปิดทิ้งภายใน เสี้ยววินาที นะครับ แล้วที่พม่าเนี่ยเขาเรียนกัน5 ภาษา นะครับเขาเรียนไทยเขินไทยใหญ่เรียนภาษาไทยเรียนภาษาล้านนาแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษ นะครับเขา สนใจเรื่องการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ก็ วันนี้ก็รู้สึก ดีใจที่ได้นำความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องของเรื่องที่มีการสอนการตัดผมให้แล้วก็มีเรื่องของการทำอาหาร วันนี้ก็จะสอนเรื่องของเนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้มีแก้วมังกรเยอะ ก็เลยว่าจะสอนขนมวุ้นแก้วมังกรทำแบบง่ายๆ แล้วก็จะมีการสอนทำแยมจากแก้วมังกร นะครับให้สำหรับแล้วให้นักเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน วันนี้ก็ขอ ขอบคุณและก็ดีใจอย่างยิ่ง ที่เห็นผู้เฒ่าผู้แก่พ่อโอ้ยแม่โอ้ยเด็กๆมาเข้าวัดปฏิบัติธรรม อยากให้หลวงพ่อทำอย่างนี้ต่อไปผมไปเชียงตุงมาแล้วผมประทับใจมาก ผมไปที่วัดเจ้าคุณทิพย์นะครับ สร้างศาลาเป็นตึก5 ชั้น ผมบอกที่ครูเพราะว่า บ้านของพระกับบ้านของโยมนี่ ต่างกันมาก นะครับโยมศรัทธาพุทธศาสนาสร้างศาลาใหญ่มากแต่บ้านโยมหลังนิดเดียว เลยถามว่าเราสร้างวัดใหญ่ทำไมเนี่ยเพราะว่าถึงวันพระเนี่ยอาจารย์ คนจะมานอนวัดกันเต็มหมด นะครับเป็นเรื่องน่าเชื่อว่า ในวัดมีทั้งเสื่อทั้งหมอนทั้งมุ้งแขวนเต็มรอบศาลาเลยครับ พอถึงวันพระโยมมาแต่ตัวเพราะมุ้งหมอนเสื่อแขวนไว้ที่วัดแล้ว นะครับโยมมาเข้าวัดอยู่กัน ที่เชียงตุงมีวันพระอยู่2 วัน วันพระของไทยใหญ่15 ค่ำกับเรา วันพระของไทยเผินมีเป็นวันแรม1 ค่ำ ดังนั้นบางวัดจึงเข้าวัด2 วันทั้งวัน15 ค่ำและ1 ค่ำ นะครับเสื่อหมอนนอนมุ้งอยู่ในวัดหมด โยมไม่ต้องกลับบ้านถึงเวลาก็มา ครับวันนี้ชุมชนนี้เป็นคนผู้มาอยู่วัด อีกชุมชนหนึ่งมาทำอาหารเลี้ยง นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเมืองไทยนั้น ไม่มีแล้วนะครับ แบ่งกันมี5 หมู่บ้าน3 หมู่บ้านมาอยู่ไปปฏิบัติธรรมอีก2 หมู่บ้านมาทำอาหารเลี้ยง ในวันที่ออกจากศีล เขาถือศีลแปด กินข้าวแค่เที่ยง แล้วก็ทำเลี้ยงไว้พรุ่งนี้เช้าตอนออกจากศีล นะครับเขาอยู่กันอย่างด้วยความสามัคคีผมว่าไปทำไมเชียงตุงเขาด้อยพัฒนา จริงอยู่ถนนหนทางไม่ดีเลย แต่จิตใจเขาสูงส่งมากนะครับเข้าวัดยังไง ฟังเทศได้ไง48 ชั่วโมง ให้ผมไปเที่ยวไหนๆกลับมาอ้าว เขายังเทศกันไม่เลิกเลย นะครับผมไปนอนอยู่ข้างวัดตื่นมาอ้าวยังพระยังเทศอยู่เลย แอบไปดูอ้าวโยมยังนั่งอยู่กันเต็มศาลาเลย นะครับ วันสุดท้ายเทศนครกัน เมืองไทยนี่ไม่มีแล้ว นะครับเขาเรียกว่าฝนบุกพัด นะครับเขาเอาดอกไม้ธูปเทียนเอาเงินโปรยกันเต็มศาลาเลย นะครับโปรยกันเต็มศาลาเลย แล้วพอหลังจากเทศเสร็จไม่ถึง10 นาทีครับ ข้าวตอกดอกไม้ปัจจัยที่มีอยู่บนศาลาที่เต็มนั้น ไม่รู้มันหายไปไหนหมด นะครับคนฝาดกันพร้อมหน้าว่าฝาดทุกเดียว โดยไม่ต้องสั่งไม่ต้องประกาศใหม่ว่าช่วยกันเด้อไม่ต้องครับทุกคนรู้หน้าที่คนหนึ่งก็สะบัดเสื่อคนหนึ่งก็ฟ้าไม่ฝาดคนก็ฟ้าถุงเก็บขยะเรียบร้อยภายใน10 นาทีตอน 5 ทุ่มครึ่ง เลิกงาน 5 ทุ่มครึ่ง ผมก็ต้องไปอยู่กับเขาจนถึง เที่ยงคืนเพราะอยากรู้ว่าเราไปเที่ยวไปศึกษาดูงานนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับที่เชียงตุงเพราะว่าผมเห็นวัดนี้แล้วเห็นว่าคนปฏิบัติธรรมเนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสในการ รักษาความเป็นแล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกหลาน ผมเดินทางไปหลายวัดไม่เคยเห็นภาพนี้ว่ามีเด็กแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่มาอยู่ปฏิบัติธรรมด้วยกันมาเข้าวัด จริงๆผมบอกผมว่าหลายครั้งว่าผมมาวัดนี้ วัดนี้ไม่เคยอยู่ในสายตาผม เพราะผมมาเก็บข้อมูลงานวิจัยแล้วหลงมา เจอหลวงพ่อ นะครับแล้วก็เกิดความประทับใจเพราะว่าพ่อเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกมาแล้ววัดที่ผมตั้งใจ5 วัดนั้น ทุกวันนี้ผมไม่ไปเลย นะครับผมไม่ไป เพราะว่าไปแล้วก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยเจอศรัทธาญาติโยมไม่ค่อยพบผมมาเรื่องของเมื่อวันเดือนก่อนก็ได้ให้นิสิตมาสอบถามก็ได้ข้อมูลไปพอสมควร นะครับที่ไปได้ว่ามีทางบ้านนางเมืองไปเนี่ยผมก็มาเยี่ยมเยียนวัดนี้ นะครับก็เห็นแล้วดีใจไปเชียงตุงกลับมาก็ เห็นโน่นที่ก็ เห็นผู้เฒ่าผู้แก่ใส่ชุดขาวมาเข้าวัดปฏิบัติธรรม ก็อยากให้รักษาไว้นะครับรักษาไว้ประเพณีไว้ ว่า ก็อยากจะฝากว่า สานต่อความดีนี้ส่งต่อไปให้ลูกให้หลานของพวกเรา นะครับผมเองผมไม่ใช่คนที่นี่นะครับผมเป็นคนภาคกลาง แล้วก็มาอยู่ที่ระยะหนึ่ง นะครับก็เป็นภาพที่ บ้านผมไม่มีนะครับผู้เฒ่าผู้แก่มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมถือนุ่งขาวห่มขาวนี่ไม่มีเลยบ้านผม อยู่ประจวบเนี่ย ภาพผู้เฒ่าผู้แก่มานุ่งขาวขาวอยู่วัดเนี่ย ไม่มี ไม่เคยเห็น นะครับผมเกิดมาผมอยู่กับวัดมาตลอดเพราะพี่ชายผมก็เป็นเจ้าวาด หลวงลุงผมก็เป็นเจ้าวาด นะครับผมอยู่วัดอยู่วามาผมไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้มาก่อนเลย นะครับว่าคนมาอยู่วัดเป็นจำนวนมาก5 วัดที่ผมไปที่ผมตั้งอยู่ในโครงการผมก็ไม่มีอย่างนี้ ผมเลยต้องพับโครงการนั้นทิ้ง นะครับมาที่โครงการนี้ นะครับมาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจมาศึกษามาเก็บข้อมูลอะไรบางส่วน เพื่อไปทำการศึกษาเพื่อไปนำไปความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้กับที่อื่นรู้บ้าง นะครับ ส่วนหนึ่งผมเคยทำงานวิจัยเรื่องของการสวดมนต์ทำวัด นะครับแล้วก็ มีคนนำเอาไปใช้โด่งดังทั่วประเทศในขณะนี้คือสวดมนต์ข้ามปี นะครับผมพบว่าในภาคเหนือเนี่ยมีการสวดมนต์มาก ผิดกว่าที่อื่น นะการสวดมนต์นี้ผมเคยทำการศึกษาวิจัยมา นั่นเป็นเชิงวิชาการ นะครับผมก็พูดในที่นี้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ นะครับก็ ดีใจผมต้องว่าดีใจ อยากให้ ย้ำผมไปผมก็พูดย้ำหลายครั้งว่า วัดท่าฮ่อประชาชน นั้นมีความดีงามคือการเข้าวัดปฏิบัติธรรม นะครับผมไปเชียงตุงนี่เจอทุกวัดนะครับคนญาติโยมเนี่ยโอ้เห็นแล้วน้ำตาไหลขนลุก นะครับมีอยู่บ้านหนึ่งจนมากครับ จน แต่ว่าบริจาคเงินให้วัด6 ล้านจาร์ บ้านหลังนิดเดียว นะครับแต่บริจาคเงิน6 ล้านจักให้วัดในการสร้างวัดอย่างใหญ่โตเลยแต่ว่าทำไม ทำวัดซะใหญ่ทำไมบ้านยางหลังเดียวว่าสร้างไว้เพื่อ อนาคต นะครับอนาคตคืออะไรเกิดไปตายไปชาติหน้าจะได้มีบ้านใหญ่โตอยู่อาศัยนะครับเขาหวังอนาคตนู่น เขาคิดไกลนะเขาไม่คิดไกลเขาคิดไปไกลมากเลย โอเคครับเดี๋ยวจะไปส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวจะพาลูกศิษย์ไปได้ให้ตอนนี้ก็ทำวัดนะครับทำวัดอยากให้พ่อได้ทำวัดทำวาผมมา3 รอบผมยังไม่ทราบชื่อหลวงพ่อ <laughs> ชื่อนั้นสำคัญชะไหนอยู่ที่ใจ นี่ถ้าผมไปไหนผมจะไม่ค่อยถามชื่อใครนะ
ท่านไปไหนท่านไม่บอกแล้วว่าท่านเป็นด็อกเตอร์
ผมแล้วผมก็ไม่บอกว่าผมจบอะไรมา
แต่ภรรยาชอบบอกว่าเป็นภรรยาด็อกเตอร์
ผมไปวัดหนึ่งก็ผมไปนอนอยู่ก่อนนี้ได้ฟังความลับมันผมไปนอนไปวัดหนึ่งผมไปเนี้ยผมก็ไปนอนอยู่กับเนน ไปนอนเล่นอยู่กับเนนไปวัดไปผมเป็นคนชอบนอนวัดเพราะผมอยู่วัดนะผมก็ไปนอนเล่นกับเนนอยู่ในวัดในกุฏิ หลวงพ่อบอกเอ้าท่านทำไมมานอนกับเสือเนี่ยบอกว่าผมชอบชีวิตง่ายๆนอนกับเสือกับเนนสบายใจดีไม่ต้องมาปู นอนไม่ได้คัน ผมเป็นคนไม่นอนเตียงนะเพราะนอนเตียงแล้วผมจะเจ็บหลังผมเลยนอนเสือตลอดชีวิต นะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ก็กิจกรรมของทางดร.เพิ่นก็ ว่ากันไปทางผู้เฒ่าผู้แก่เดี๋ยวเขาก็ฟังเทศน์กันไป ส่วนไหนที่อยากจะ ลุกไปพอเพิ่นตัดผมก็อย่าไปพอเพิ่นแปลงขนมก็ว่ากันไป ทางศาสนาของเขาที่เขาบ่ละอย่างก็คือฟังเทศน์เขาก็จะฟังกันไป